สวัสดีวันอาทิตย์จ้าทุกคน วันนี้มาแต่งหน้าเบาๆกันดีกว่านะคะ แต่งหน้าสไตล์คนหน้าใส <laughs> เผื่อว่าคุณสามีออกไปเที่ยวนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเหมือนเดิมค่ะ เช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะ หลังจากที่เรา ล้างทำความสะอาดผิวหน้ามาเรียบร้อยแล้วก็มาใช้โทนเนอร์เช็ดอีกทีนึงนะคะ เพื่อกำจัดพวกสิ่งสกปรกตกค้าง หรือว่าพวกความมันต่างๆบนผิวหน้าที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ อย่างถ้าบ้านใคร น้ำไม่สะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะแพ้คลอรีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยจำเป็นมากๆโทนเนอร์นะคะ หลังล้างหน้า ขั้นตอนที่2ก็ลงเซรั่ม DW ของเรานะคะ เหมือนเดิมนะ ใช้หยดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเซรั่มเราเข้มข้นมาก หยดเดียวแล้วก็วอร์มให้อุ่นบนมือเราก่อนนะคะ แล้วก็ตบๆให้ทั่วผิวหน้าค่ะ ตบเบาๆลงไปนะคะ ใต้ตาก็ปาดออกนะคะ เหมือนเดิม ทำเบาๆกับผิวหน้าเหมือนอย่างที่พี่นุชเคยบอกนะคะ อย่าไปทำรุนแรงกับผิวหน้า ส่วนที่เหลือก็ลูบคอได้เลยเนาะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็จะเป็น 3แล้วเนาะ <laughs> ขั้นตอนที่3แล้ว ก็จะเป็น ลงด้วยตามด้วยไข่มุกผสมบัวหิมะจ้า แต้มบางๆนะคะ 5จุดทั่วหน้านะ แล้วก็เกลี่ยเบาๆ กลางวันเราไม่ต้องลงเยอะเนาะ ทาบางๆค่ะ แล้วก็เกลี่ยเลย ให้ทั่วผิวหน้า ก่อนที่จะแต่งหน้าทุกครั้งนะคะ เราก็ต้องบำรุงผิวหน้าเราก่อนเพื่อที่ จะ ช่วยทำให้พวกเครื่องสำอางเนี่ยมันติดอยู่บนผิวหน้าเรานะคะ ไม่ตกล่อง ไม่เป็นคราบ ไม่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไร เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ ถ้าเราแต่งหน้าโดยที่ไม่ลงบำรุงเลยเนี่ย มันจะเป็นการทำร้ายผิวนะคะ เหมือนเดิมส่วนที่เหลือก็ลูบคอลูบมือได้เลย ทีนี้ก็เสร็จขั้นตอนของการบำรุงแล้ว ขั้นต่อไปนะจ๊ะ ก็จะเป็นตัวกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะของเรา นี่เดี๋ยวพี่นุชจะทำให้ดูเทคนิค อย่างวันที่เราจะต้องไป ตากแดดไปออกแดดก็คือไม่ได้อยู่แต่ในบ้านนะคะ ถ้าอยู่แต่ในบ้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในบ้านไม่ทานะ อยู่แต่ในบ้านเราก็ต้องทา แต่อาจจะทาน้อยกว่าวันที่แบบออกไปข้างนอกหน่อยนะคะ นี่เทคนิคนะคะ ก็คือเราก็ลงไปก่อน1รอบบางๆไปก่อนนะ อันนี้พี่นุชจะเหมือนเดิมลงให้ดูแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างว่าตัว กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะเนี่ย เขาช่วยปรับสภาพผิวหน้านะ ให้ผิวหน้าเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นอีก1ระดับนะคะ แค่1ระดับเท่านั้นนะ ไม่ได้ขาวโบ๊ะ ไม่ได้ขาวโป๊ะเหมือน รองพื้นผิดเบอร์อะไรประมาณนี้นะ เทคนิคนะคะ ต่อไปพอลง รอบแรกไปแล้วนะคะ ก็ลงซ้ำอีกรอบนึง เพื่อความเนียนนะคะ เพื่อความเนียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เพื่อเป็นการปกป้องอีก1ชั้นนะ นี่ ก็คือลงพูดง่ายๆว่าลงกันแดด2รอบนะคะ ลงกันแดด2ชั้น เผื่อว่าเราออกไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ย ต้องเผชิญกับ แดด เผชิญกับมลภาวะนะคะ กันแดดเนี่ยก็นอกจากช่วยกันแดดแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยปกป้องมลภาวะให้เราได้อีกเกราะหนึ่งด้วยนะคะ จำเป็นมากๆเลยนะ กันแดดเนี่ยแต่ละวันไม่ทาไม่ได้เลยนะคะ ถ้าวันไหนแบบเรารีบร้อนไม่ได้ ลงบำรุงไม่ได้แต่งหน้าอย่างเงี้ย ลงกันแดดไปเลยนะคะ ลงกันแดดไปเลยอย่างเดียวช่วยผิวได้รอดตายแน่นอนนะคะ แสงแดดเนี่ยนอกจากว่าจะทำให้เราดำเกิดฝ้ากระแล้วนะคะ ถ้าเราแบบไม่ดูแลไม่ปกป้องเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยด้วยนะ กันแดดสำคัญมากๆ นี่เห็นไหมคะ ความแตกต่างระหว่างข้างที่ลงแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ลง เห็นไหม มันจะขาวสว่างขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้โป๊ะ ไม่ได้โบ๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ เหมือนกันอีกข้างนึงก็ลงบางๆไปก่อนนะ ลงไปบางไปก่อนชั้นหนึ่ง วันนี้พี่นุชใช้ฟองน้ำเพื่อความเนียนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าต่อนะคะ แต่ว่าพี่นุชจะไม่ได้ใช้รองพื้นนะ ตอนนี้ฝ้าพี่นุชหายแล้ว พี่นุชก็จะไม่ลงรองพื้นนะคะ ลงแค่กันแดดของ กับครีมกันแดดของบัวหิมะของเราเท่านั้นนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นเนื้อซีซี ก็ช่วยปรับสภาพผิวอยู่แล้ว อันนี้รอบ2เหมือนเดิมเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ทาครีมกันแดด อย่าลืมคอ อย่าลืมหูด้วยนะ แทบแทบแทบไปเหมือนเดิมนะคะ ใช้ฟองน้ำก็จะได้ความเนียนมากกว่าการใช้มือนะ แต่บางคนเนี่ยถ้าเขาเกลี่ยเก่งๆ แต่งหน้าเก่งๆนะ เขาก็ใช้มือก็เนียนแล้วนะ แต่พี่นุชเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งหน้า แต่งหน้าไม่เก่งต้องใช้ฟองน้ำช่วยค่ะ หลังจากที่เกลี่ยสองข้างเรียบร้อยก็เก็บรายละเอียดตบตบตบหูด้วยคอด้วยนะคะ ให้สว่างกระจ่างใส เท่ากับผิวหน้านะคะ เท่ากัน นี่ เนียนแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งพอกันแดด เขาเซ็ตตัวเข้ากับผิวเราแล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ตบบางๆเบาๆด้วยแป้งฝุ่นครั้งหนึ่งก่อนนะ เพื่อ ลดเขาเรียกอะไรความหนืดความมันของครีมที่เราลงไปนะ ตบเบาๆบางๆ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะแต่งหน้ากันเนาะ ต้องบอกก่อนว่าพี่นุชก็ไม่ได้แต่งหน้าเก่งอะไรนะ ก็แบบแต่งแบบชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปเนาะ ตอนนี้ก็คือแต่งหน้าง่ายกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นฝ้าหนาดำ โอ้โห กว่าจะแต่งหน้าเสร็จก็เป็นชั่วโมงอะค่ะ หลังจากนั้นก็ ลงปากเบาๆด้วย ลิปมันเปลี่ยนสีนะคะ ลิปมันเปลี่ยนสีเนี่ยเวลาที่เราทา ถ้าเราอยากให้มันออกสีเราก็ต้องเม้มริมฝีปากนิดนึง ถ้า ว่ามันมันเกินไปก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับให้ความนั้นให้ความมันมันน้อยลงนะคะ ก็จะได้สีปากที่ ดู ชมพูอมชมพูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่แดงไม่โป๊ะเกินไป ต่อไปก็จะเป็นคิ้วนะคะ พี่นุชเนี่ยปกติจะไม่ได้เขียนคิ้วนะ เพราะว่า พี่นุชเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้ว ปกติจะใช้แปรงปัดๆเฉยๆ แต่ถ้าสังเกตก็คือว่าหัวคิ้วพี่นุชเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความเข้มอะความเข้มความเข้มของ เส้นขนน่ะมันจะ อ่อนกว่า ปลายคิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเติมหัวคิ้วหน่อยหนึ่งนะ ในวันที่แต่งหน้าก็จะแค่เติมหัวคิ้วเพื่อให้สีเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ balance กับท้ายคิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดูคิ้วพี่นุชนะ มันจะตลกเวลาพี่นุชเขียนคิ้ว เพราะว่าพี่นุชเขียนไม่เป็น ก็คือจะได้แค่เติมให้ตรงหัว กับตรงหางเนี่ยสีมัน balance กันนะคะ ต่อมาก็เป็นปัดแก้มเบาๆนะคะ วิธีปัดแก้มก็คือให้เรายิ้มกับกระจก พอเห็นพวงแก้มก็ปัดลงไปเลยนะจ๊ะ บางคนบอกโอ้พี่นุชปัดเข้มจัง ปัดให้มันเข้มไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา ลงแป้งตลับอีกทีเพื่อความเนียนนะคะ ที่เราแต่งหน้า เราลงแป้งตลับอีกทีหนึ่ง ไอ้ที่เราปัดมันก็จะอ่อนลงค่ะ ปัดคาง บริเวณคาง บริเวณหน้าผากด้วยนะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็ลงตามด้วยแป้งตลับนะ พี่นุชใช้เป็นแป้งตลับ ธรรมดาของเมทีนค่ะ แป้งตลับ รู้สึกว่าตัวนี้อ้ำจะโฆษณานะ ถามว่าปกปิดดีไหมก็ดีระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างราคามันก็ไม่แพง ราคาก็ชาวบ้านทั่วไป นี่เห็นไหมพอลงแป้งแล้วอ่ะ สีของบัตรออนที่เราปัดเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะ drop ลง ไม่ได้แบบชมพูแปร๊ดเหมือนตอนที่เราปัดใหม่ๆนะคะ เนี่ยถ้าตรงไหนเรารู้สึกว่า ที่เราปัดแก้มเนี่ยมันแดงไปเราก็เอาแป้งตบๆๆเดี๋ยวมันก็จะอ่อนลงไปนะ ขั้นต่อไปก็จะเป็นลูกตานะคะ พี่นุชจะใช้สีเขาเรียกอะไร สีขาวมุกๆอะค่ะ ทาบริเวณใต้ท้องคิ้วนะ เพื่อให้ คิ้วเราดูมีมิติ แล้วก็ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ใช้มือเนี่ยเลยค่ะ ไม่ได้ใช้แปรงไม่ได้อะไรนะคะ ใช้มือลูบเนี่ยเลยง่ายดี สะดวกดี แล้วก็ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะนะคะ บอกแล้วว่าพี่นุชแต่งแบบบ้านๆนะคะ แต่งแบบชาวบ้านทั่วไปเลย แล้วก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ ทาบริเวณเปลือกตา ก็จะออกเป็น น้ำตาลทองออกแบบชมพูชมพูนิดนึงนะคะนี่ แล้วก็ ใต้ตาพี่นุชน่ะนะคะ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันจะขนคิ้วขนตา มันจะไม่ค่อยมีนะคะ มันจะบาง พี่นุชก็จะเขียนเพิ่มนิดนึงใต้ตานะคะ เพื่อให้ตาดูคมขึ้นมานิดนึง เนี่ยกรีดมาประมาณครึ่งนะคะ ครึ่งดวงตาค่ะ กรีดมาประมาณครึ่งตา ก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ดูเหมือนว่าเราเขียนจงใจเขียนจนเกินไป นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็
ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้พี่นุชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ